อุ้ยน่ารักจัง กูเขิน กูเขินหมอขอตังค์กินข้าวหน่อยขอตังค์กินข้าวหน่อยขอตังค์เอาข้าวมาขอตังค์ขอตังค์
ไม่ไหวแล้ว
สู้ๆนะ สู้ๆไม่ใช่ให้ทำปากจูห่วย ใครใส่หมวกสีขาวอะถอดดิ
เปลี่ยนจานก็ได้วะ เออทำไมไม่เปิดไม่เปิดไฟขาว อ๋อมันรอ
มีทุกอย่างให้ฟ้าแล้ว
ขอบคุณนะคะถ้าหนูไม่มีพี่เตอร์หนูอยู่ยังไง
อะไรอะเขาโบกใครอ่ะกูตื่นเต้นมากเลยตอนนั้น
เขาบอกใครอ่ะ
เออเขาโบกแบบจริงจังด้วยอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่ไม่งั้นถ้าตรงนั้นมันพักอยู่แล้วรอ
มันเหลือแค่โจป่ะที่ไม่ได้เข้าเฮ้ยหรือโจเข้ามาแต่
เออเมื่อกี้เห็นโจ
หาน้องไม่เจอใช่ใช่
หมอหน้าฝั่งนี้โคตรหล่อแต่เพิ่ง
เดี๋ยวจะ
แต่เพิ่งเข้ามา
หายง่าย